ต้นพุทธศตวรรษที่ 19 เมื่อจักรวรรดิมองโกลของกุบไลข่านแผ่อำนาจจากจีนลงมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป้าหมายหนึ่งคือจักรวรรดิพุกามของพม่า จุดแตกหัก ปีพศ 1814 มองโกลส่งสารเรียกบรรณาการ แต่พระเจ้านรสีหบดีแห่งพุกามปฏิเสธ ไม่เพียงปฏิเสธ ยังส่งทัพโจมตีรัฐชายแดนที่ขึ้นกับมองโกล นั่นคือการท้าทายจักรวรรดิของกุบไลข่านผู้ยิ่งใหญ่ การรุกรานครั้งที่หนึ่ง ปีพศ 1820 ถึง 1830 มองโกลจากยูนานเคลื่อนทัพลงมาทางเหนือพม่า ทหารม้าธนูคอมโพสิตพบกับทัพช้างพุกาม เมื่อกองทัพประจันหน้า ม้าของมองโกลไม่ยอมวิ่ง เพราะได้กลิ่นสัตว์ใหญ่อย่างช้าง ทหารมองโกลปรับกลยุทธ์ ถอยม้าเข้าป่าและผูกไว้กับต้นไม้ เปลี่ยนมาลงม้า เดินเท้า ใช้ธนูเข้าโจมตีทัพช้างพุกาม จนช้างพุกามอาละวาดแตกกระเจิง วิ่งถอยไล่เหยียบทหารพุกามกันเอง จนทัพพุกามแตกพ่ายในที่สุด เมืองชายแดนแตก ตะกอง ฮลิน ถูกยึด พม่าตอนเหนือตกอยู่ใต้เท้ามองโกล พระเจ้านรสีหบดีต้องทิ้งเมืองหลวงหลบหนีลงใต้ ชาวพม่าเรียกพระเจ้าองค์นี้ว่า ตโยปเยมิน กษัตริย์ผู้หนีจากมองโกล จุดจบจักรวรรดิพุกาม ปีพศ 1830 พระเจ้านรสีหบดีถูกลอบปลงพระชน จักรวรรดิพุกามขาดศูนย์กลางอำนาจ แม้มองโกลไม่ได้ยึดครองทั้งแผ่นดิน แต่พุกามล่มสลายโดยสมบูรณ์ จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มากว่า 250 ปี พังทลายในรุ่นเดียว การรุกรานครั้งที่สอง ปีพศ 1842 ถึง 1844 หลังพม่าวุ่นวายแตกเป็นเสี่ยงน้อย มองโกลพยายามเข้าควบคุมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้รัฐพม่าท้องถิ่นอย่างเฮียนไซรวมกำลังต้าน สงครามยืดเยื้อเสบียงขาด ภูมิประเทศไม่เป็นใจ ปีพศ 1844 กองทัพมองโกลถอนทัพออกจากพม่าอย่างถาวร ผลสะเทือนที่เปลี่ยนภูมิภาค สงครามมองโกลพุกามไม่ได้จบแค่พม่าแพ้หรือชนะ แต่ทำให้แผ่นดินพม่าแตกเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยนานกว่า 250 ปี และในสุญญากาศอำนาจนั้น รัฐใหม่ผงาดขึ้น รัฐฉานของกลุ่มไทยใหญ่ สุโขทัยก้าวขึ้นเป็นรัฐอิสระ ล้านนาแข็งแกร่งทางเหนือ ล้านช้างรุ่งเรืองลุ่มแม่น้ำโขง ชนชาติไทยจากรัฐชายขอบกลายเป็นผู้เล่นหลักของภูมิภาค มองโกลอาจถอนทัพ แต่แรงกระแทกจากกีบม้าของพวกเขาได้ทำลายจักรวรรดิหนึ่ง และเปิดทางให้หลายรัฐถือกำเนิด นี่ไม่ใช่แค่สงคราม แต่มันคือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากชอบในคลิปของเราช่วยกดติดตามสนับสนุนกันด้วยนะครับ